คือพรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ยก่อนที่จะหาเสียงเนี่ยนะครับพรรคการเมืองทุกพรรคต้องเสนอนโยบายพรรค
ครับ
ที่หาเสียงให้กกต.รับทราบ
ครับ
และกกต.รับรองให้ใช้ในการหาเสียงให้นำไปใช้หาเสียงได้นะครับ
อา ครับ
ทุกพรรคในการเลือกตั้งโดยเฉพาะปี 66ที่ผ่านมาเนี่ยเลือกตั้งปี66นี่เข้มงวดมาก
อืม อืม
นะครับ
อืม
เพราะกกต.เนี่ยได้รับบทเรียนจากการเลือกตั้งปี62ที่พรรคการเมืองหลายพรรคนะครับไม่ได้ปฏิบัติตามที่ตัวเองหาเสียงไว้ เช่นในช่วงปี
ครับ
62 เนี่ย พูดชัดๆก็คือเรื่องเช่นเรื่อง ค่าแรง 425 บาทของพรรคพลังประชารัฐ
อืม
นะครับเรื่องกัญชาเสรีนะครับของพรรคภูมิใจไทย
อืม อืม
นะครับ
ครับ
เงินก็ไม่รู้มาจากไหนที่มางบประมาณก็ไม่มีเพราะนั้นจึงนำมาถึงปี2566 กกต.จึงบังคับให้ทุกพรรคการเมืองเนี่ยห้ามหาเสียง
อืม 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 อืม
นะฮะจนกระทั่งกกต.จะอนุมัติเรื่องนโยบายออกมา
อืม
ซึ่งพรรคก้าวไกลพรรคเป็นธรรม
อืม